มันเป็นเกมที่ต้องเล่นทั้งหมด ห้า คน เพราะฉะนั้นโปเกมอนก็มีแยกทั้งหมด ห้า สายอีกเช่นกันนะครับ แล้วในส่วนสุดท้ายที่สำคัญนะครับ เป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในเกม ก็คือ Held Item อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะจะทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยแตก damage หรือต่างๆ อะไรต่างๆ stat ต่างๆ ค่อนข้างต่าง Easycard เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easycard ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้ผมมาเพื่อจะทำการแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเกม Pokemon Unite ให้ฟังว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับพื้นฐานพวกโปเกมอนของหรืออุปกรณ์ต่างๆ ในการเล่นนะครับ เวลาเล่น เราจะได้ไม่แพ้และไม่หัวร้อนกันนั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่า และวันนี้นะครับการที่เราจะมาแนะนำได้เราต้องมีเทรนเนอร์ระดับ master นะครับ ก็คือวันนี้เรามีจารย์มอสมาให้คำแนะนำด้วย สวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะพามา guideline นะครับ เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะไปหวดกันใน rank match นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดูเนี่ยจะเป็นตัวไหนดีครับเมโล
อ่า เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มกันจากที่โปเกมอนก่อนเลยแล้วกันนะครับ โปเกมอนนี่จะถือว่าเป็นจุดสตาร์ทที่เพื่อนๆจะเข้าใจได้ง่ายที่สุด
ได้เลย
แต่โปเกมอนของเกมนี้จะต้องปูก่อนเลยว่า มันเป็นเกมที่ต้องเล่นทั้งหมด ห้า คน เพราะฉะนั้นโปเกมอนก็มีแยกทั้งหมด ห้า สายอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันว่าแต่ละสายมีอะไรบ้างและทำหน้าที่ยังไง
อืม
โดยสายแรกนะครับจะเริ่มที่สาย support สาย support นี่ทำหน้าที่ยังไงยังไงนะครับมอส
ก็ support เนี่ยจะเป็นคอยตัวที่ช่วยเหลือทีมนะครับทั้ง heal นะครับแล้วก็
อืม
buff ป้องกันแล้วก็ buff โจมตีต่างๆนะครับแล้วก็คอยขัดจังหวะคู่ต่อสู้นะครับเวลาที่อ่าเราจะมา fight กันนะครับใน map นั่นเองนะครับผม
อืม ครับ ก็คือทำหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือเพื่อน ทั้งเข้าออกหรือทำจังหวะเพื่อให้เพื่อนสามารถเก็บ score kill หรือชูตแต้มได้นั่นเอง
ใช่
อ่า เป็น เป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นสายที่ปิดทองหลังพระละกันน่ะ ต้องคอย support เพื่อนเลย
ถูกต้องเลย
อ่า แบบนี้
<laughs> ขาดไม่ได้ครับ
ขาดไม่ได้โอเค
สายนี้
เดี๋ยวไปดูสายที่สองนะครับ คือ All Rounder All Rounder นี่ทำงานอารมณ์เหมือนน่าจะเป็นเหมือนพวก fighter หรือเปล่าครับมอส
ใช่ครับตัว all round เนี่ยก็ได้ทั้ง damage แล้วก็เอ่อถึกด้วยนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยหรือแนวทางการเล่นเนี่ยก็จะต้องใช้
อืม
skill play ในการเล่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเอ่อโปเกมอนที่มีสามร่างนะครับแล้วก็ skill เนี่ยจะมาค่อนข้างช้านิดหนึ่ง
อืม อ่า อืม แต่ก็คือจะพึ่งการพลิกแพลงเทคนิคแล้วก็ skill play ในการที่จะทำ
อ่า
combo ต่อ ก็คือจริงๆถ้าเล่นได้เข้ามือเนี่ยจะบอกว่าเก่งมาก
ใช่ ใช่เลย
อืม จะเป็นแบบนี้ ส่วนในหมวดที่สามนะครับ จะเป็นหมวดของ Attacker หรือ Attacker จริงๆ แล้วก็จะบอกได้ว่ามันคือ Carry ละกัน มันเป็นตัวความหวังของทีมนะครับในเกม
อืม
Pokemon Unite ซึ่งต้องบอกกันว่า carry ของเกมนี้จะมี
ใช่เลย
สอง แบบเนอะเป็น carry ที่
ใช่
คอยทำจังหวะและทำ damage ในช่วงต้นเกม แล้วก็ทำ damage ช่วงต้นเกมได้เบาแต่ตอน late game คือเก่งมาก
ถูกต้องครับ
จะเป็นตัวประเภทไหนบ้างครับมอสแบบนี้
ก็จะมีทั้ง damage ที่แรงๆ แล้วก็จะเป็นตัวพวก ซี ซี ต้นเกมด้วยนะครับสำหรับสาย Attacker ก็ผู้เล่นก็นิยมเล่นกันเยอะครับสำหรับสายนี้
อืม ต้องบอกว่าเป็นสายที่ยอดฮิตเลย ถ้าเป็นสาย ซีซี
ใช่
ต้นเกมน่าจะเป็นปิกาจูหรือพวกคิวคอนโอโรล่าเนอะอืม
อ่าก็เป็นพวก ปิกาจูออโรล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะ
ครับ
skill ช่วงต้นเกมค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้เราเก็บแต้มได้เยอะนะครับเวลาที่เราฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้
ครับ ส่วนสายพวก carry ความหวังส่วนใหญ่หลักๆ ก็จะเป็นกบนะฮะเก็กโคงะกับ
อ่าเป็นเอโคกะแล้วก็เอสเปิร์นนะครับแล้วก็ที่
เอสเบิร์น
meta หลักๆตอนนี้ก็จะมีเอ่อบานะด้วยนะครับ
อ่าเพิ่งมาเลย ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับฟูจิกิบานะตอนนี้
ใช่ ทุกแมตช์ต้องเจอ
<laughs> แต่สายนี้ก็คนเล่นเยอะนะครับ ถ้าเลือกก็ต้องพยายามเลือกให้เข้ากับทีมเลยละกัน
ใช่
มามาดูสายที่สี่ก็เป็นสาย Defender ฝ่าย Defender นี่เป็น main ของจานมอสเลย
ใช่แล้วครับเพราะว่าเอ่อป้องกันนะครับถึกด้วยนะครับเวลาเข้า
นะครับ
fight แล้วก็เอ่อ Defender เนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เป็น meta เลยก็จะเป็นคาแม็กนะครับเพราะว่า damage ค่อนข้างแรง
ของใหม่ ของใหม่
ของใหม่เลยนะครับตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสไตล์เอ่อฮีโร่ที่มันถึกๆอะไรเงี้ยครับมี damage แรงๆเนี่ยบอกเลยว่า Defender เนี่ยต้องลองนะครับ
แล้วก็คาแม็กตอบโจทย์เรื่อง damage อย่างมาก
ใช่
ส่วนจริงๆตัวอื่นก็ไม่ได้แพ้กันนะครับ มีทั้ง damage แล้วก็ความน่ารำคาญเลยละกัน
ใช่
เป็นตัวชงให้เพื่อนได้ดีสุด
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว
ๆ อืม ส่วนสายสุดท้ายนะครับ จะเป็นสาย Speedster นะครับ หรือตัวป่านั่นเองนะครับ เป็นตัวที่อันนี้เป็น main ของผมของ MellowMae เอง
อืม
จะเป็นตัวที่คอยเก็บ
อืม
creep ป่าเพื่อให้เลเวลนำนะครับ แล้วก็คอยเดินไป support เพื่อนทั้งเลนบนเลนล่าง เพื่อทำจังหวะในการปิดเกม หรือฆ่าเขาเพื่อเข้าไปชูแต้มนั่นเอง สายนี้ต้องบอกว่าต้องการคนเล่นที่อาจจะต้องชำนาญนิดนึง
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดตัวคนที่เล่น Speedster ไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้ทั้งเลนบนเลนล่างแพ้ได้
ใช่
อืม
แล้วก็จะช่วยทำให้ตัว Attacker ครับเราฟาร์มง่ายด้วยสำหรับสายนี้สำคัญนะแต่มีตัวเดียวพอในทีม <laughs> อย่าเรียกกันไปกันเยอะ
อ่า ก็คือ <laughs> ใช่ใช่ไม่แย่งกันนะครับไม่แย่งกัน ไม่แย่งกัน ก็คร่าวๆของ
หลักๆก็ประมาณนี้เนาะอืม
เนาะใช่ครับ ของสายสายจะมีทั้งหมด ห้า สายนะ ก็คือง่ายๆ
ใช่
หนึ่งแมตช์ควรมีทุกสายอย่างละหนึ่งเอาละกัน บางเกมก็อาจจะมีได้แล้วแต่พลิกแพลงเนาะ
อ่าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นตัวพิเศษก็คือเซราล่า
อืม
จะไม่มีในหน้า shop นะครับก็คือได้รับฟรีอย่างเดียวแล้วก็เป็นตัวป่าที่ดีด้วยนะครับสำหรับเซราล่าเพื่อนๆน่าจะมีทุกคน
ครับผม อ่า ใช่ ใช่
ก็เป็นตัวนี้เลย
อืม
เนาะเหลืองๆตัวนี้
<laughs> ผมยังเล่นเลยนะครับ บอกว่าก็สำหรับ main Speedster คงจะเล่นเป็นกันเกือบหมด เพราะว่าทำ damage ง่าย เข้าออกได้ไว เก่ง ก็คือเป็นตัวที่ดีนั่นเอง
ใช่
สำหรับผมผมว่าอย่างนี้เลย
ต่อไปล่ะครับเป็นอะไร
ก็ คร่าวๆคร่าวๆตัวคงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่สองเราจะมาดู Battle Item กันว่า Battle Item คืออะไรนะฮะ Battle Item คือของที่เราพกเข้าไปในเกม หรือของที่เอาไว้ใช้หรือเหมือนเอาไว้ฉุกเฉินนั่นเองหลักๆหลักๆอันแรกก็จะเป็นพวก potion เพิ่มพลังโจมตี
อ่า
speed
ครับ
Fluffy Tail หรืออะไรพวกนี้ พวกนี้คือของที่เราสามารถนำเข้าไปใช้นะครับ
ครับ
พอใช้เสร็จจะมี cooldown ตามเวลาของของมัน แต่ตอนนี้ที่ top hit ติด meta ต้องเป็นอันไหนครับมอส
ก็จะเป็นตัว eject แล้วก็มันจะเข้าออกง่ายนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมี Fluffy Tail นะก็คือช่วยให้ฟาร์ม creep ป่าได้เร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Thunder Rotom หรือว่าเต่านั่นเอง
อา
นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Go Getter ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องเลือกใช้นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่า Go Getter เนี่ยมันจะเป็นตัว Double Score ให้เรานั่นเอง
อา ก็คือสามารถช่วยเราเพิ่มสกอร์ได้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ก็อันนี้คร่าวๆนะครับ พยายามเลือกให้เหมาะกับที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดในการเล่นนะ แต่ถ้าเกิดถามผมแนะนำคือ Eject เพราะค่อนข้างครอบจักรวาลครับ ใช้ได้แทบทุกสายเลย เข้าออกได้ไว
ถูกต้องเลยครับ
จะประมาณนี้
ตัว carry ต้องมี
อืม แน่นอนครับ <laughs> แล้วในส่วนสุดท้ายที่สำคัญนะครับ เป็นการเตรียมตัวก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในเกม ก็คือ Held Item อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะจะทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยแตก damage หรือต่างๆ อะไรต่างๆ stat ต่างๆ ค่อนข้างต่างกันมากครับ เดี๋ยวเริ่มมาดูกันว่า Held Item ก็มีหลากหลายชนิด เริ่มที่แรก scroll เนี่ย มันเป็นแบบไหนครับอาจารย์มอส
ครับ ก็ตัว scroll เนี่ยส่วนใหญ่จะมีผลนะครับในระหว่างที่เรา shoot เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็จะมีการเอ่อเพิ่มสถานะนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ โจมตีนะครับโจมตีธรรมดาโจมตีเวทหรือว่าจะเป็นเด้งเลือดนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ item ยอดฮิตเนี่ยก็จะเป็น Scroll Shield เพราะว่าจะช่วยให้
อา เออ
เอ่อโปเกมอนของเราเนี่ยตอนที่ shoot เนี่ยไม่โดนขัดจังหวะนะครับ
อืม ก็น่าสนใจนะครับแบบนี้
ใช่
ส่วนในส่วนที่สองจะเป็นในหมวดของ
ต่อไปเลย
Attack
อ่า Attack นี่ก็ปกติเนาะ
ใช่ เข้าใจง่ายนะ แต่คือ
ใช
top hit จะเป็น
่
Muscle Band แล้วกัน
อ่า Muscle Band เนาะ
อันนี้คงไม่ต้องอธิบาย
แล้วก็พวก Scope Lens
ใช่เพื่อนๆอ่านปุ๊บจะรู้เลย
อ่าก็จะเพิ่มพวก
Attack
crit rate crit damage อะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม ครับ ค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่แล้วสาย Attack ไม่น่ามีปัญหาเพื่อนๆ
อืม ไม่ยากใช่
เลือกใช้ให้ตรงกับตัวก็พอ
ก็แค่ใช่ใช่ครับ
อันนี้เป็นสาย Defense โอ้
อ่า
Defense นี่ตอนนี้ยอดฮิตต้องพูดเลยว่า
Defense นี่ก็
Focus
ก็ต้องเป็น Focus Band นะครับ
Focus Band เท่านั้น ทำงานยังไงครับมอส Focus Band
ใช่ Focus Band เนี่ยก็จะช่วยนะครับเด้งเลือดตอนที่เอ่อ เอช พี ของเราเนี่ยเหลือน้อยมากๆเลยหรือว่ากำลังที่จะ
อื ม
โดนคิวเนี่ยก็ item นี้ก็จะช่วยเด้งเลือดขึ้นมานะครับ
ถือว่าเป็นของท็อปฮิต
เหมาะเหมาะกับทุกตัวนะถ้าถามผมนะครับเหมาะกับทุกตัวไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะตัวเอ่อที่เป็นตัว Defense นะครับ
อ่า
ใส่กับตัวอื่นก็ได้นะครับเป็นตัว Attacker ก็ได้นะเพราะว่าตัว Attacker เนี่ยเลือดค่อนข้างน้อยตัวบางนั่นเองนะถ้ามี
อืม
Focus Band เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลย
ครับ มันจะมาเหมือนประมาณว่าเราใส่ Attack หนึ่งชิ้น คลิหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็น Focus Band กันตายอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมฮะมอส
อ่าใช่ครับก็จะประมาณนี้ก็ได้
อืม น่าสนใจ
ใช่แต่ว่าตัวนี้จะมี cooldown นะสองนาทีนะครับ
ไม่ได้เด้งตลอด โอเค
ไม่ได้เด้งตลอด
ส่วนสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายก็จะเป็นเอ่อ item ที่เอาไว้ติดเหมือนกันนะครับ ติดตัวละเอ่อตัวละครโปเกมอนของเรานะครับ
อืม
ที่แนะนำตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเอ่อ Buddy Barrier
Buddy Barrier
อ่าเพราะว่าจะช่วยเอ่อเพิ่มเกราะนะครับให้เพื่อนเราได้ด้วยนะครับ
อืม
เวลาที่เอ่อ เอช พี เราต่ำนะครับ
จริงๆ
ก็เลือกใช้ได้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าของชิ้นนี้ตอนนี้มาคู่กับฟูจิกิบานะที่เราบอกว่าเป็น meta ในตอนนี้นะ
ใช่ เพราะว่าทั้ง skill แรงแล้วก็ถึกด้วย <laughs> ใช่
ตายยากครับ
ที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว
ครับ
item นะครับที่เราจะเลือกใส่ให้โปเกมอนนะครับก็คือเอ่อชอบสายไหนนะครับ
อืม
ก็เลือก item ให้ตรง แล้วก็อย่าลืมอัพให้มันเลเวลสามสิบนะ
อืม
ไม่ใช่ใส่อย่างเดียวนะครับ <laughs> ใช
ครับ <laughs> ต้องอัพ ก็อย่างคร่าวๆเนี่ยเก็กโคกะผมก็จะใส่อย่างที่ผมบอกเป็น
่
Muscle Band ใช่ไหมครับ Scope Lens ก็คือเพิ่ม
อ่า
Attack เพิ่ม cri แล้วก็เป็น
ใช่ เพิ่มคีแล้ว ก็เด้งเลือด
Focus Band กันตาย
ใช่เพราะตอนนี้
แต่แต่ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้จะใส่อันไหนก็จะมีตัวแบบ
อ่า
example set หรือใส่แบบคนที่เขาอยู่ระดับ
ใช่
top ๆเนี่ยเขาก็จะมีอยู่แล้วเขาใส่อะไรกัน
ใช่
เราก็ใส่ตามเขาก็ได้ไม่ต้องคิดมากหาได้ง่าย
ใช่ครับ ใช่ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นไปอีก
อืม
โอเคแล้วต่อไปล่ะครับ
อันนี้ก็ อันนี้น่าจะครบสำหรับพื้นฐาน สาม อย่างนะครับ หนึ่งคือโปเกมอน สองคือ Battle Item แล้วก็สามเป็น Held Item ที่เหลือเราจะมาดู
อ่า
detail ในการหามาต่างๆ แล้ว ที่เหลือก็จะเป็นชุดนะครับ จะเป็น costume ของเรา อันนี้ก็มีทั้งหาซื้อได้ กาชาได้ มีแจกด้วยในหลายๆในหลายๆอย่างนะครับ
ใช่
และเกมนี้ก็จะมีระบบกาชานะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คืออันนี้เราจะได้แต้มหลังจากการที่เราเล่นแพ้หรือชนะ เราก็จะสะสม Energy มาเพื่อมาสุ่ม จะมีทั้งสุ่ม costume ตัวละคร costume ชุดนะครับ อืมผมกับมอสก็มีสุ่มไปได้บ้างแล้วคนละชุดสองชุด
ใช่ก็แล้วแต่ดวงครับตัวนี้
ครับอันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆ
<laughs> หรือถ้าใครอยากจะไม่ใช้ดวงนะครับต้องทำยังไงครับเมโล
อย่ามันจะมีนะครับ ในนี้ก็คือมีร้านค้า ร้านค้าจะเริ่มก่อนเลยว่า มีให้ซื้อหนึ่งเลยคือซื้อตัวละครนะครับ อันนี้สำคัญมาก เงินในเกมเงินทองในเกมค่อนข้างหาได้เรื่อยๆนะ ไม่ได้หาไม่ได้ถึงขั้นกับหายาก
อืม ใช
แล้วก็สำหรับ
่
costume ที่พูดถึงกันก็จะมีอยู่ในหน้านี้นะครับ มีทั้ง costume เรานี่ก็จะเป็นแบบนี้ใช้คูปองหรือใช้ตัวเหรียญเพชรเพชรม่วงซื้อนะครับนี่เดี๋ยวผมลองกดให้ดูคือ
ก็จะเป็นคูปองซื้อได้หรือว่าจะเป็น gem ก็ได้นะครับ
นี่ gem เกมนี้ครั้งแรกเขาก็ใจดีนะครับ กดคูณสองให้เลย จริงๆถือว่าไม่ได้แพงนะ ถ้าผมดูเวลาผมเล่นมาหลายเกมเกมที่ถือว่าไม่แพง เพราะว่าหลักๆเราคงไม่ได้ซื้อ costume เยอะ หลักๆเราคงไปเน้นกันที่ตัวละคร
ใช่
ตัวละครเนี่ยไม่
ใช่แล้วก็ตัว
ไม่แพงมาก
ใช่
อย่างเงินที่ผมมีตอนนี้หมื่นหกผมก็ฟาร์มมานะ ผมไม่ได้เติม อันนี้ก็คือสามารถซื้อได้อย่างน้อยสองตัวเลยเอามาเล่น ซึ่งผมก็มีอยู่หลายตัวแล้วด้วย เคยซื้อไปแล้วบ้าง
อืม อืมแล้วถ้าใครไม่อยากรอนะครับต้องทำยังไงครับเนี่ย
นี่ก่อน มันจะมีตรงนี้อีกครับ Battle Pass นี่ไง
อ่า
Battle Pass นี่จะแจกทั้ง costume นะครับของ monster เอ้ยของของโปเกมอนนะครับ มีตั๋ว มี costume ของคน จะแจกหลายอย่างจนถึงเลเวลสุดสูงสุดเนี่ยจะเป็น Exclusive อ่าล่าสุดจะเป็น Space Gengar นะครับ จริงๆ เกงก้านี่เป็นตัว main ของผมด้วย
อืม
ผมสุดท้ายผมอาจจะต้องกด <laughs> ครับ
ต้องมีต้องมี ขาดไม่ได้ Battle Pass
ส่วน เวลาเติมก็กดนี่ Obtain นะครับ Battle Pass แต่เวลาเราจะเติมเนี่ย Battle Pass มันจะต้องใช้เพชรม่วงเท่านั้นนะฮะ ส่วนถ้าใครไม่อยากจะเสียเงินราคาเต็มเนี่ย ผมแนะนำเป็น Easy Card Game เลยนะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่น Pokemon Unite เติมเกมราคาถูกนะครับ ปลอดภัยนะครับ บริการดีไม่ต้องห่วงผมรับประกันให้เองเลย สบายใจได้ ผมกับจารย์มอสก็แน่นอนว่าเดี๋ยวจะใช้บริการในเร็วๆนี้ครับ
ต้องบอกว่า easy มากๆครับ easy มาก
<laughs> ครับ Easy มากๆ ทุกอย่างก็คงจะหมดประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในเกมมีอะไรให้เล่นบ้างและเป็น Unite Battle ในส่วนสุดท้ายนะครับของวันนี้
ๆอ่า
อืม รูปแบบเกมในการเล่นนี่มีทั้งหมด สาม โหมดใช่ไหมครับมอสตอนนี้
ใช่ครับ ก็จะเริ่มที่ Quick Mode ก่อนแล้วกัน Quick Mode ก็จะเป็นเอ่ออ่าตามชื่อเลยเนาะก็คือจะเป็น map ที่ใช้เวลาเล่นน้อยนะครับ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยคือ
อืม
map ในการเล่นก็จะต่างกันไปครับ ก็จะมีให้เพื่อนๆเนี่ยได้เก็บอีเวนต์กันด้วยนะครับสำหรับ Quick Mode นะครับ
ครับผม ส่วนที่สอง
สองก็จะเป็นเอ่อ Standard นะครับ ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยสำหรับมือใหม่เข้าไปเล่นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลง rank กันนะครับฝึกซ้อม
อืม
skill นะครับ skill play ในการเล่นนะครับ
ก็
ใน Standard Mode
ก็คือ Standard Mode เล่นได้ไม่มีเสียอะไรทั้งนั้นครับ
อ่าไม่มีเสีย
แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ
อืม
เป็นโหมดของ Rank Match Rank Match นี่ยังไงบ้างนะครับมอส
ก็ Blank Match เนี่ยจะแบ่งนะครับเป็น Beginner นะแล้วก็ Guest นะครับ Expert Veteran นะครับ Ultra แล้วก็ Master นะครับ
อืม
อ่าก็จะประมาณนี้โดยแต่ละ rank เนี่ยก็จะมีคลาสนะครับให้เราเก็บสะสมนะครับเริ่มที่ Beginner เนี่ยสามคลาสเนาะแล้วก็ Guest เนี่ยสี่แล้วก็พอ
อืม
Expert Expert ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น
Expert ห้าหมดแล้ว
ห้าคลาสนะครับแล้วก็จะไปจบที่ Master นะพอจบที่
อืม
Master เนี่ยก็จะสามารถอ่าเก็บเอ่อ rank score นะครับของโหมด Master ได้ก็พอขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มที่พันสองร้อยแต้มนะ
ครับผม ก็คือพอเป็น Master เนี่ยจะไม่มีดาวเข้ามาเกี่ยวแล้ว จะเป็นเรื่องของสกอร์แล้วว่าเราอยู่อันดับ
อืม
World เท่าไหร่ สกอร์เท่าไหร่นะครับ
ใช่
อ่า ยิ่งสกอร์สูงก็ยิ่งยาก
ใช่ ใช่ครับ
อืมอืม แต่ก็ต้องบอกว่าเป็น
สำหรับ rank ก็ประมาณนี้
เป็นโหมดที่เพื่อนๆทุกคนเล่นอยู่ทุกวันนี้แล้วก็หัวร้อนมากๆ
อ่าใช่เลย
แต่ตอนนี้จานมอสก็ไปแตะถึง rank Master ได้เรียบร้อยนะครับ ผมยังอยู่แค่ Ultra
ใช่ครับ
เราก็ต้องพยายามกันต่อไป
สำหรับ อ่าสำหรับใครที่อยากจะจอยเข้ามาเล่นก็ทำไงครับเมโล
<laughs> ก็สามารถติดตามช่องของเราได้เลยนะครับ MellowMae ผมเล่นอยู่แล้วใน live stream ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ถ้าอยากเล่น คอมเมนต์มาได้เลยครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาจอยกัน
อืม อ่า
ส่วนคลิปในวันนี้คงจบที่เท่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นฐาน และเดี๋ยวจะมีคลิปต่อ่ไปในการสอนเล่นเกมสำหรับจุดสตาร์ทว่าจะเกี่ยวกับพวกพื้นฐานการเล่นจังหวะไหนควรทำอะไร
ใช
เอาโรตอม เอาเต่าหรือเอาทันเดอร์มีแบบแผนยังไง
อืม
ยังไงเดี๋ยวได้เจอกันในคลิปหน้าแน่นอน
อืม
ยังไงคลิปนี้ขอบคุณจานมอสด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนดูมากๆ
ครับ
ยังไงถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง MellowMae ได้นะครับ และรอดูในคลิปต่อไปได้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ